ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น เครื่องรางต่างๆนะครับนะโดยเฉพาะที่ วางอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับก็จะเป็น มีดเทพศาสตราของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะ ก็ พูดถึงมีดหมอคนส่วนใหญ่ก็จะ มองหามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ยกเว้นว่า หาไม่ได้จริงๆนะครับนะก็จะไปเลือกเป็นหลวงพ่ออื่นนะ ก็ส่วนใหญ่นะครับถ้าพูดถึงมีดหมอก็ต้องบอกว่าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมเลยทีเดียวนะครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับจะได้นำเอา เขาเรียกว่า พระเกจินะครับนะพระเกจิอีก องค์หนึ่งนะครับนะก็ที่วางไว้อยู่ตรง นะครับนะที่วางไว้นะครับตรงนี้จะเป็น ผ้ายันนะครับจะเป็นผ้ายัน ของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ซึ่งเป็นผ้ายันที่ท่านได้สุ สร้างขึ้นมานะครับนะได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบสองนะ นะครับเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับนะ ส่วนวางไว้นะครับนะตรงนี้จะเป็นมีด ขนาดพกพานะ ขนาดจิ๋วต้องเรียกว่ามีดขนาดจิ๋วนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแต่วันนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นอีกวัน พิเศษนะครับจะได้นำเอาเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะ มาให้เขาเรียกว่ามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมว่ากันง่ายๆนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะ เน้นไปทางมีดหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานะครับแต่วันนี้ จะนำเอามีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้แต่เป็นไม้แกะนะครับพ่อปู่ฤาษีนะ เอาล่ะครับก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอต้องกล่าวยินดีต้อนรับนะทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะและก็เข้ามา ทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะ ก็เป็นกำลังใจนะครับนะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ส่วนท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะครับนะเมื่อติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวนะครับและคำตอบเดียวที่ได้ขออนุญาตเอาไว้นั้นก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่าส่วนใหญ่นะครับมันเป็น คำถามเขาเรียกว่ามันเป็นคำตอบนะ อ่าฟังดูเหมือนว่าจะดีนะครับนะแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคน นะและคนที่ถูกทำลายคนแรกจะจะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับนะก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามานั้น ก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวจริงๆนะก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะประมาณนี้นะ ถ้าหากไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาและจะไปเป็นประเด็นนะครับนะอันนี้แหละครับก็ เรามาทะเลาะกันก่อนนะครับก็ไม่อยากที่จะไป ตอบนะครับนะ ก็หากท่านมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรผมว่า ลองโทรเข้ามานะครับนะ พูดคุยกันนะครับพูดคุยกันนะ เขาเรียกว่า หลังไมค์นะครับหลังไมค์ก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ เอาละครับวันนี้ก็จะทำเวลานะครับนะไม่เยอะมากนะครับนะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตก็จะวางดินสอนะครับตรงนี้เอาไว้นะครับนะก็จะได้หยิบนะครับมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้รับชมนี่นะ อ่าเป็นมีดนะครับนะด้ามไม้ฝักไม้นะ อ่าดูลักษณะการแกะนะครับนะก็บ่งบอกการแกะการเซาะนะ อ่าด้วยมือนะครับนะด้วยมือนะ อ่าเป็นพ่อปู่ฤาษีนะ อ่าเขาเรียกว่า พนมนะครับนะ พระฤาษีก็คือปรางพนมมือว่ากันง่ายนะ นี่นะครับเป็นลักษณะเขาเรียกว่ามีด ถูกสร้างขึ้นมานะครับเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเขาเรียกว่า ก่อนปีห้าสิบนะครับนะก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนี่นะ ในยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเลยนะครับนะพูดถึงมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นมีดที่ หาได้ยากกว่ามีดหลวงพ่อเดิมเยอะเลยนะก็เนื่องจากว่า ถ้านับเป็นจำนวนแล้วนะครับถือว่ามีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลของเรานั้นมีน้อยนิดนะครับถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนะ อ่าก็เพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครมีไว้ในครอบครองนะครับก็ยิ่งกว่ามีเงินทองอยู่ในครอบครัวนะ อ่าต้องบอกว่าใครๆก็นะครับนะหานะ อ่าไม้นะครับเป็นพยางนิ้วดำนะเป็นไม้พยางนิ้วดำนะครับนะที่นำมา อ่า แกะนะครับนะก็เนื้อว่าเป็นไม้ที่มีโทนสิทธิ์นะครับอยู่ในตัวนะ อ่านี่นะครับก็ มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับนะ อ่านี่นะครับนะถามว่าเก่าแค่ไหนนะครับลองเข้ามาพินิจพิจารณาดูนะครับนะ อ่ามีดเล่มนี้มีอายุเป็นร้อยกว่าปีนะครับมีอายุเป็นร้อยกว่าปีนะ อ่าลองเข้ามาวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับผมเองก็จะไม่ได้บอกว่า เก่าอย่างนั้นนะครับดีอย่างนี้นะครับนะก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยก็คือลองเข้ามา ดูด้วยนะครับนะ จริตดูด้วยเขาเรียกว่าเส้นของท่านดูก่อนนะ เมื่อดูแล้วเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนั่นแหละครับนะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับนะ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะ เอาล่ะนะครับก็หลักการในการดูมีดก็จะมีด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับสามหลักใหญ่ๆเลยหนึ่งก็คือ ให้เข้ามาศึกษาในเรื่องของความเก่านะครับมาพิจารณาถึงความเก่าว่ากันง่ายนะ ส่วนที่สองนั้นเข้ามาเขาเรียกว่าศึกษาดูความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ว่าเก่าแบบธรรมชาติไหมนะครับนะมีความเป็นธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนอย่างไรผมว่าท่านผู้ชมก็พอจะ มองออกนะครับนะ ไม่ต้องไปเชื่อคนพูดว่ากันง่ายนะครับคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนะครับแต่เมื่อพูดไปแล้วของไม่ใช่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับนะ ด้วยมุมมองด้วยสายตาของท่านเองนะครับนะ เขาบอกว่าคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับเขาจะมองมุมไหน ตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ เพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญนะ ในการมองนะครับนะที่สำคัญนั้น จะไปคาดหวังว่าให้ทุกคนเนี่ยก็คือมองเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะครับมันก็เป็นไปไม่ได้นะ เป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจะนำเข้าไปในบ้านของท่านนะครับนะ ตัวท่านเท่านั้นแหละครับเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจนะ เมื่อเห็นว่าใช่เมื่อเห็นว่าดีนะครับนะสิ่งนั้นแหละครับคือเป็นสิ่งที่คู่ควรกับท่านแล้วนะ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเนื้อคู่ของท่านแล้วนะครับนะ เมื่อเห็นว่าใช่นะครับก็ตัดสินใจตูมเลยนะครับเมื่อตัดสินใจไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะ การปรึกษานี่ไม่ใช่เรื่องเสียหรอกนะครับเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับหากท่านไปปรึกษาคนที่ ยังไม่รู้ลึกยังไม่รู้จริงยังไม่รู้กว้างนะ คนรู้จริงรู้ลึกรู้กว้างมีเยอะนะครับนะมีเยอะนะในเส้นทางเครื่องรางนะครับนะเพราะนั้น ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับนะ ไปปรึกษาให้ถูกคนว่ากันง่ายนะครับนะ หรือไม่จำเป็นนะครับถ้าท่านมองเห็นว่าใช่นะครับนะว่าใช่แล้วนั่นแหละครับก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครอย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะ ถือว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นเนื้อคู่ของท่านแล้วเป็นสิ่งที่คู่ควรกับท่านแล้วว่ากันง่ายนะ นะครับเมื่อเห็นว่าใช่แล้วนะครับคนตัดสินใจเลือกก็ไม่ใช่ใครแล้วล่ะนะครับนะต้องเป็นตัวเราเองนะ ก็หมายความว่าถ้าเห็นว่าใช่นะครับเห็นว่าดีแล้วก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีนะครับนะ มีประโยชน์เข้าไปไว้ในครอบครองเข้าไปในครอบครัวว่ากันง่ายนะครับนะ เพราะนั้นจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นก็ยังน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ อ่าอันนี้ก็นะครับนะ คนที่จะเลือกและตัดสินใจเนี่ยก็ไม่ใช่ใครนะครับก็คือตัวท่านเองนะ อ่านะครับนะเลือกสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์ไปไว้ในบ้านว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าก็ฉะนั้นนะครับก็อยากจะ ฝากทุกท่านนะครับนะเอาไว้เป็นแบบนี้แหละนะ อ่าลองเข้ามานะครับลองเข้ามาศึกษาพิจารณาดูนะครับนะก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับผมเองก็จะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะมีแต่เล่มนั้น อยากให้ท่านเป็นผู้ตัดสินใจนะ อ่าลองเข้ามาดูนะครับนะเมื่อดูแล้วสงสัยตรงไหนติดตรงไหนก็ผมว่าอ่าสอบถามได้ตรงนั้นดีกว่านะครับนะ อ่าถามให้ตรงจุดนะครับนะ ในในทุกคำถามของท่านนั้นนะครับถ้าเป็นมีดผมเองนี่มีทุกคำตอบนะ มีทุกคำตอบนะครับแต่ถ้าเป็นมีดของท่านอื่นที่ส่งเข้ามาถามนะ อันนี้ก็ต้องเรียนเอาไว้นะครับนะอันต้องต้องขออนุญาตนะครับนะจริงๆเลยนะครับก็ผมเองก็ไม่สามารถที่จะไป ละเมิดนะครับนะ เพราะมันไม่ใช่ของผมไม่ใช่สมบัติของผมว่ากันง่ายนะครับนะหรือว่าเซียนนะครับถ้าเป็นเซียนจริงๆนะเซียนอย่างมืออาชีพจริงๆเนี่ยเขา จะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะสมบัติของท่านอื่นนะอะไรที่ไม่ใช่ของเขาอะนะครับนะเขาจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะ อ่าก็เนื่องจากว่าก็คือ อ่า ถ้าเราไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็ต้องบอกว่านะครับในภาษาเซียนเนี่ยเรียกว่าเสียมารยาทเลยนะ อ่านะครับนะเขาจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ ของท่านอื่นๆว่ากันง่ายครับยกเว้นของอยู่หน้าจอนะครับนะ อ่าอยู่ในขณะนี้นะครับนะถ้าเป็นของผมเองก็ด้วยความยินดีนะครับจะให้คำถามอาจจะให้คำตอบในทุกๆคำถามว่ากันง่ายนะ อ่านี่วันนำวันนี้เอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะ มาศึกษาพิจารณาในเรื่องของความเก่านะครับสามข้อหลักๆเลยนะครับนะความเก่านะถือว่าเป็นทิศข้อที่หนึ่งเลยนะ ข้อที่สองนั้นถือว่านะครับนะมาศึกษาถึงความเป็นธรรมชาตินะครับส่วนข้อที่สามนั้นมาพิจารณาถึงความเป็นจริงนะ ถ้าจะเก่าก็ต้องเก่าให้จริงนะครับถ้าจะมีความเป็นธรรมชาติก็ต้องธรรมชาติให้จริงนะครับนะ ดูผิวนะครับดูผิวจริงๆมีดนะครับทุกเล่มเขาบอกว่าถ้าของใช่นี่จะดูง่ายๆนะครับนะ ไม่มีอะไรย้อนแย้งเลยนะ เขาเรียกว่าดูง่ายๆสบายๆตาว่ากันง่ายนะ อาจจะมาดูความเก่าก็ดูแบบง่ายๆนะครับจะมาดูความเป็นธรรมชาติก็เห็นง่ายๆว่ากันง่ายนะครับนะ เหมือนวันนี้นะครับนะผมเคยเปรียบเทียบนะครับนะยกตัวอย่างให้ท่านได้เห็นก็คือวันนี้ถ้าเราไปเจอเด็กนะอายุสิบกว่า อ่าแน่นอนครับนะก็คงไม่ต้องบอกนะ เราก็สามารถที่จะบอกอายุของเขาได้เลยนะครับแค่เจอหน้าคำพูดอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่าหรือว่าเจอผิวพรรณนะ อ่าเราก็จะบ่งบอกถึงอายุของของคนคนนั้นได้ว่ากันง่ายนะ อ่าถ้าเราไปเจอคนแก่นะครับนะอ่าสมมุติว่าเขามีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงหกสิบนะประมาณนี้นะครับนะ อ่าถึงผิดก็จะไม่กี่ปีนะ อ่าเราก็จะบอกเขาได้เลยนะครับว่าโดยประมาณนะครับคนคนนั้นก็อยู่ประมาณสักสี่สิบห้า ห้าสิบนะสูงสุดก็ไม่เกินอ่าห้าสิบห้าอะไรประมาณนี้นะ นะพอเจอผิวพรรณนะครับนะ อ่าหรือว่า อ่าร่างกายนะครับนะก็จะพอจะบ่งบอกได้ว่าคนคนนั้นมีอายุเท่าไหร่นี่นะประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับการเข้ามาวิเคราะห์นะครับดู อ่ามีเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะ อ่าก็คงจะพอจะจะดูออกได้ว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าบางทีบางเล่มนะครับดูไม่ใหม่นะครับนะดูไม่ใหม่ครับว่าเล่มที่เก่าเก็บนะครับนะ อ่าไม่ได้ถูกใช้งานมาเหมือนกับเขาเรียกไม่ได้สมบุกสมบันว่ากันง่ายนะครับโดยเฉพาะในถ้าเป็นมีดของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะ อ่าถ้าเป็นมีดควานช้างเนี่ยก็จะถูกเก็บนะครับนะแล้วก็ดูแลบำรุงรักษาเป็นอย่างดีนะ อ่าสามเดือนนะครับนะ สี่เดือนห้าเดือนเนี่ยเขาก็จะนำเอาออกมาชโลมน้ำมันนะครับนะ อ่าเขาเรียกว่าอย่างต่อเนื่องว่ากันง่ายนะนะอันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนั้นนะครับบางเล่มก็ เราบอกไปก็ไม่เชื่อนะครับมีอายุเป็น เจ็ดสิบแปดสิบ ปีอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าบางบางท่านก็บอกไม่เชื่อเพราะเขาดูแลจริงๆนะครับนะอาที่พูดอย่างนี้ผมเองเนี่ยก็มีมีดนะครับตัดหวายเอาไว้นี่ก็คือหลายเล่มนะที่บ้านผมนะ อ่าก็บางเล่มก็ผมได้มาก็สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับนะห้าสิบปีแล้วก็ยังขาวจั๊วะอยู่นะ อ่าก็เนื่องจากว่าเก็บอยู่ใน อ่าที่ดีว่ากันง่ายนะครับนะอยู่บนหิ้งพระนะ อ่าก็ยังสวมอ่าพลาสติกไว้อยู่นะครับนะ อ่าก็ดูหยิบมาดูเมื่อไหร่ก็ยังขาวจั๊วะอยู่นะ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าเก่าเก็บนะครับนะมีอายุ สี่ห้าสิบ ปีแล้วก็ยังใหม่เอี่ยมอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนทุกท่านไปอย่างนี้นะอ่าเพราะว่าคนบางคนหรือว่าบางท่านนะครับนะก็เขาจะเก็บรักษาเป็นอย่างดีนะครับใส่ เซฟไว้อย่างดีก็มีนะของดีๆเขานะ อ่าก็มันมันไม่เหมือนบางคนนะครับนะไปใช้ สมบุกสมบันใช้แล้วไม่ได้รักษานะครับนะ ก็จะออกมาบางทีมีอายุน้อยๆแต่ก็มีความดูเหมือนเก่าว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบหกกับห้าสิบสาม วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่มาติดชมนะ อ่าติดตามรับชมนะครับนะเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับนะ อ่าหรือว่าอ่า เขาเรียกว่าท่านใหม่ๆนะครับที่ก็มาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเมื่อเห็นว่านะครับนะ ดูดีมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ อ่าหรือว่าท่าน ไหนนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วหากท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก อ่าเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ